สวัสดีครับ วันนี้ว่าผมเฟิร์สนะครับในรายการ The Peak Review ครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark IV นะครับซึ่งกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้อง Hybrid Shooter นะครับเหมาะสำหรับทั้งสายภาพนิ่งนะครับแล้วก็สายวิดีโอมันจะเจ๋งยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็คงไปดูกัน ซึ่งในวันนี้นะครับผมคงไม่ได้มาเน้นสเปคอะไรเป็นพิเศษนะครับแต่จะมาเน้นประสบการณ์การใช้งานจริงประมาณ 1 เดือนนะครับที่ผมใช้งานมา โดยในวันนี้นะครับเราจะมีเอมี่นะครับมาเป็นนางแบบให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวให้ขึ้น CG ให้ดูนะครับติ้งติ้งติ้งนี่ครับแล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับในวันนี้คือเราใช้กล้อง Sony A7 Mark IV อีกตัวหนึ่งนะครับถ่ายด้วย format 4K นะครับ 422 10 บิตนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสีนะครับที่เราดูกันอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นสี S-Cinetone ครับก็สำหรับความพิเศษวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับทั้งภาพนิ่งนะครับทั้งวิดีโอเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก็ใน part นี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับในส่วนของภาพนิ่งของเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ตัวนี้กันนะครับตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับใช้ความละเอียดที่ 33 ล้านพิกเซลนะครับก็เป็นเซนเซอร์ full frame เนาะแบบที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับพร้อมระบบประมวลผลนะครับ BIONZ นะครับ XR ครับซึ่งตัวเนี้ยเป็นระบบประมวลผลตัวเดียวกับพวก A7S Mark III นะครับแล้วก็ Sony A1 เลย ซึ่งต้องบอกว่ามันแรงนะครับแล้วก็มันกินแบตมากๆเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างนะครับกับเจ้าตัว Sony A7 Mark III นะครับก็คือเจ้าตัว Soft Skin Effect ครับตัวนี้นะครับถ้าคุณเปิดนะครับมันจะทำหน้าเนียนแบบบางๆนะครับให้คุณนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูเนาะในstep ต่อไปนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับเจ้าตัว Creative Look ครับในตัวเก่านะครับ Sony A7 III ครับมันจะใช้คำว่า Creative Style ซึ่งมันจะปรับแต่งนะครับได้ค่อนข้างจะน้อยกว่ามากๆเลยนะครับตัวนี้จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับในการปรับสีได้ค่อนข้างจะละเอียดกว่ามากๆเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะไปถ่ายภาพนิ่งนะครับกับเจ้าตัว Sony A7 Mark IV บวกเลนส์85 มิลนะครับ f 1.8 นะครับให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับจะเป็นยังไงไปตามชมกันเลยครับก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะมาถ่ายนะครับให้ทุกคนได้ชมกันนะครับมา ตอนนี้นะครับเราตั้งเป็น JPEG นะครับบวก RAW file นะครับ แล้วก็ใส่การ์ดไปเรียบร้อยแล้วเนาะมาเดี๋ยวลอง มาอันนี้นะครับเราก็อยู่ที่กันสะพานเขียวนะครับนี่ โอเค ตั้งกล้องนะแป๊บนึงนะครับ3 2 1ครับอีกรูป 3 2 1นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะด้วยความที่ตัวนี้ครับมันจอ flip ได้แบบนี้นะครับ มันทำให้เวลาถ่ายมันสะดวกขึ้นเยอะมากๆเลยโอเค3 2 1 3 2 1แล้วก็เดี๋ยวผมขอลองปรับตัว Creative Look นะครับ ไปที่ ตัว IN นะครับ อ่ะ ให้ดู IN 1 2 3 รูป 3 2 1ก็ตัวนี้นะครับโฟกัสเร็วนะครับด้วยระบบโฟกัสนะครับจำนวน 759 จุดนะครับเป็นระบบ Real Time AF นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถถ่ายได้ทั้งดวงตาคนนะครับดวงตาสุนัขนะครับดวงตาแมวรวมถึงดวงตานกนะครับตัวนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยครับต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะฉลาดนะครับแล้วครบครันมากๆทั้งนี้นะครับระบบโฟกัสที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้สามารถทำงานนะครับได้ในวิดีโอด้วยนะครับคืออย่าง A7C นะครับที่เราเคยใช้งานกันนะครับ ระบบโฟกัสพวกดวงตาสัตว์อะไรพวกนี้มันจะใช้ไม่ได้เลย ใช้ได้แค่ดวงตาคนนะครับในงานวิดีโอแต่ตัวนี้สามารถใช้ในงานได้นะครับแบบ 100% เลย ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะ test การถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับให้ทุกคนได้ชมกันครับว่าประสิทธิภาพของมันนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับก็ตอนนี้นะครับเราเป็นการเซตนะครับในการถ่ายภาพรัวนะผมปรับไปที่ High นะครับแล้วก็ JPEG บวก RAW นะครับนี่เดี๋ยวเราให้ทุกคนได้ชมกันนะครับโอเค เนี่ยจุดโฟกัสนะครับมันขึ้นที่ตรงหน้าจอตรงนี้ด้วยเนาะมาโอเค3 2 1โอเค
ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์เพิ่มเติมนะครับที่ได้จากเจ้าตัว Sony A7 Mark IV นะครับบวกเลนส์ 55 มิล f 1.8 ไซส์ครับซึ่งอันนี้ครับผมก็จะเอาไฟล์นะครับมาให้ดูคร่าวๆว่าด้วยความที่มันไฟล์ 33 ล้านพิกเซลนะครับผมซูมให้ดูเนาะมันก็จะค่อนข้างมีความชัดมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับพวก 24 ล้าน ตัวไฟล์นะครับที่เป็น JPEG ออกมาเลยนะครับก็ให้ skin tone นะครับที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับแต่พอดีรูปนี้นะครับผมค่อนข้างจะติดมืดไปหน่อยผมให้ดูรูปอื่นเนาะด้วยความที่มันเป็นไฟเหลืองนะครับก็จะมีอมเหลืองนิดนึงซึ่งสำหรับผมแล้วอ่ะก็ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับอันนี้ผมใช้จริงๆผมต้องบอกว่าผมใช้ Auto White Balance ด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะ happy กับไฟล์เจ้าตัว Sony A7 Mark IV มากๆครับ
หลังจากที่เรานะครับไปถ่ายรูปกันมาแบบหนำใจแล้วนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดถึงต่อไปนะครับก็คือด้านงานวิดีโอนะครับของเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ตัวนี้ครับสำหรับงานวิดีโอนะครับของเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ตัวนี้นะครับตัวนี้ครับสามารถถ่ายนะครับได้สูงสุดที่ 4K 60 fps นะครับแล้วก็ Full HD นะครับได้ที่ 120 fps นั่นเองครับโดยถ้าคุณนะครับถ่ายเจ้าตัว 4K 60 นะครับมันจะเป็น crop mode นะครับหรือคูณ 1.5 นั่นเอง แต่ถ้าคุณนะครับไม่อยาก crop ครับคุณก็ปรับลดลงมานะครับเหลือที่ 4K 30 fps ครับก็สามารถใช้งานนะครับได้แบบปกติเลยครับและอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือด้านโปรไฟล์สีครับนอกจากตัวนี้นะครับยังจะให้เจ้าตัว S-Log 2 S-Log 3นะครับรวมถึงเจ้าตัว HLG เนี่ยมานะครับเหมือนพวก Sony A73 A7C นะครับเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับแต่สิ่งที่ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับก็คือเจ้าตัวไฟสี S-Cinetone ที่เรากำลังถ่ายอยู่ตอนนี้แหละครับ ตัวไฟสี S-Cinetone นะครับก็จะเป็นไฟวิดีโอนะครับที่อาจจะจืดลงมาจาก standard สักเล็กน้อยนะครับแต่มันก็มีคนพอสมควรครับที่ชอบตัวโปรไฟล์สีตัวนี้นะครับทำให้มันเป็นโปรไฟล์สีที่ ในระดับ cinema นะครับใช้กันเยอะมากๆเลยครับสำหรับเจ้าตัว S-Cinetone แล้วก็เมื่อก่อนนะครับเจ้าตัวโปรไฟล์สีนี้จะอยู่ในกล้อง cinema เท่านั้น แล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่สเปคแล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมรู้สึกได้จริง ๆ เลยมันก็คือโปรไฟล์สีที่ ตัวสีมันค่อนทำ Color Science มาค่อนข้างจะดีมากกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าผมจะเป็นคนใช้เจ้าตัว Sony A7C นะครับที่ทุกคนบอกว่าสีมันค่อนข้างจะดีแล้วทำให้ตัวนี้นะครับมันค่อนข้างจะกลมกล่อมกว่าเจ้าตัว Sony A7C มากๆเลย ซึ่งเดี๋ยวเรานะครับจะถ่ายเจ้าตัว footage วิดีโอนะครับให้ทุกคนได้ชมกันครับเดี๋ยวไปดูกันครับ หลังจากที่เรานะครับได้ไปดูวิดีโอนะครับของเจ้าตัว Sony A7 Mark IV กันเสร็จแล้วนะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างจะประทับใจมากๆนะครับกับเจ้าตัวไฟล์วิดีโอของเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ตัวนี้ครับเรื่องต่อไปนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงครับก็คือภาครับเสียงของตัวนี้ครับภาครับเสียงของตัวนี้นะครับตัวนี้เลยตรงฮอชูครับมันจะมีตัวรับเสียงนะครับที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับคุณสามารถเสียบไมโครโฟนนะครับแล้วก็สามารถไปใช้งานได้เลยนะครับโดยตอนนี้นะครับมันจะมีให้เลือกนะครับประมาณ2รุ่นก็คือตัวแรกคือตัว B1M อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น wireless microphone ที่เป็นเจ้าตัว Bluetooth microphone ครับก็ผมลองหาแล้วนะครับมาลองใช้งานนะครับผมต้องบอกว่า feedback ค่อนข้างจะดีพอผมลองถามกับคนอื่นนะครับแต่ผมหาไม่ได้จริงๆครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆผมไม่สามารถแบบหามาให้ทุกคนได้ลองรับฟังได้ครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับสิ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบนะครับก็จะมีฟังก์ชันเจ้าตัว Focus Mapping ครับตัวนี้นะครับมันจะช่วยแสดงนะครับตัวระยะโฟกัสนะครับของในแต่ละส่วนนะครับของวิดีโอในตอนนั้นครับก็ทำให้ผมมองว่าค่อนข้างจะสะดวกนะครับเวลาใช้งานจริง อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัว Breathing Compensation ครับตัวนี้นะครับมันจะช่วยนะครับให้เรานะครับสามารถโฟกัสนะครับได้ดีขึ้นนะครับโดยตัว breathing ครับมันจะมีการอาการนะครับค่อนข้างจะน้อยลงนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลย ซึ่งอันนี้ต้องบอกนะครับว่าต้องใช้กับเลนส์นะครับที่รองรับในการใช้งานตัวนี้ด้วยครับเรื่องต่อไปนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของการสั่นตัวนี้นะครับการสั่นตัวนี้นะครับมีมาให้นะครับ 55.5 stop นะครับซึ่งถามว่าเยอะกว่าตัวเดิมไหมก็ไม่ได้เยอะกว่าตัวเดิมมากหรอกครับตัวเก่า 5 ตัวนี้ 5.5 เนอะแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันจริงๆนะครับก็คือเจ้าตัว Gyro Data ครับตัว Gyro Data นะครับเราสามารถนำข้อมูลตรงนี้ครับไปยังเจ้าตัวซอฟต์แวร์ Sony Catalyst ครับแล้วก็ประมวลผลนะครับให้ตัวพวกระบบสั่นอะไรพวกนี้มันน้อยลงมากๆเลยเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูด้วยเนาะซึ่งเท่าที่ผมได้ลองแบบคร่าวๆมาแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะประทับใจกับการใช้งานเจ้าตัว Catalyst มากๆเลยเจ้าตัวซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่นะครับของเจ้าตัว Sony Catalyst ตัวนี้นะครับเรานะครับสามารถนำไฟล์นะครับวิดีโอนะครับหลายๆตัวนะครับสามารถ Export ได้ภายในทีเดียวก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกกว่าเวอร์ชันเก่าๆมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงมากยิ่งขึ้นครับ
ตานะครับของเจ้าตัวซอฟต์แวร์นะครับเจ้าตัว Sony Catalyst นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะคอยให้ข้อมูลของเรานะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็นำเจ้าตัวข้อมูลจาก Gyro Data นะครับมาคำนวณนะครับภายในเจ้าตัวนี้แล้วก็มาช่วยนะครับแก้ระบบกันสั่นให้ในตัวนี้ครับอย่างเช่นคลิปนี้นะครับที่ผมตั้งใจถ่ายมานะครับตัวเนี้ยมันก็จะบอกเลยว่าผมใช้ 422 10 บิตนะครับ140 เมกนะครับแล้วก็ ตัวอื่นๆนะครับ frame rate อะไรพวกเนี้ยมันก็จะบอกค่อนข้างจะหมดนะครับนี่ แล้วก็เวลาเราจะทำระบบกันสั่นนะครับจริงๆตัวเนี้ยตัวซอฟต์แวร์ค่อนข้างจะทำได้เยอะนะครับทั้ง adjust สีเล็กๆน้อยๆนะครับจริงๆก็ไม่น้อยนะในความเป็นจริงเนาะแล้วก็ ตัว stabilize นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาใช้ตัวนี้กัน ตัว Stabilize นะครับเราสามารถปรับนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็น auto แล้วก็จะเป็น manual ครับตัว crop นะครับเราสามารถ crop ได้แบบน้อยมากๆนะครับรวมถึง สามารถ crop นะครับได้ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการให้มันนิ่งจริงๆนะครับแบบนี้ให้ดู ก็จะเห็นนะครับว่าตัวกันสั่นนะครับเจ้าตัว Catalyst นะครับมันช่วยเยอะจริงๆครับซึ่งผมขออนุญาตปรับเป็นเจ้าตัว auto นะครับนี่มันก็จะ crop ให้นะครับที่ 87% นะครับเราลองกลับไปดู มันก็ช่วยนะครับค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีตัว gimbal นะครับไว้ใช้งานครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลาย ๆ คนมองว่ามันเป็นประเด็นมาก ๆ เลยนะครับก็คือด้านความร้อนของเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ตัวนี้ครับสำหรับความร้อนนะครับของเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันร้อนกว่าเจ้าตัว Sony 7 Mark 3 จริง ๆ ครับ อันนี้ก็คือต้องยอมรับโดยสุดๆนะครับ ด้วยความที่ระบบประมวลผลนะครับเป็นเจ้าตัว BIONZ XR นะครับก็จริง ๆ แล้วครับถ้าเราไปดูตามสเปคครับมันแทบไม่ต่างจากพวก A7S3 นะครับหรือว่า A1 เลย ซึ่งตัวนั้นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะกินแบตนะครับพอสมควรเลยทั้ง 2 ตัวก็ถ้าถามว่ากินแบตไหมนะครับ มันไม่ได้กินแบตขนาดที่แบบน่าตกใจขนาดนั้นครับ เพราะว่ามันก็กินแบตค่อนข้างจะใกล้เคียงกับระบบประมวลผลตัวเดียวกันที่อยู่ในกล้องรุ่นอื่นๆครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับอย่างที่บอกไปครับ มันก็ไปเร็วแหละ แต่ตัวนี้ใช้เจ้าตัว FZ100 นะครับ ถามว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ มันก็ใช้ได้นานประมาณแบบ 70%นะครับของเจ้าตัว Sony A73 นะครับหรือว่า Sony A7C นะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องแบตเตอรี่ มาพูดถึงราคานะครับของเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ตัวนี้กันครับ ราคาของเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 82,990 บาทครับ แล้วก็ถ้าคุณซื้อพร้อมเลนส์ kit นะครับก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่ 89,990 บาทครับ ถามว่า A74 แพงไหม ผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นกล้อง Sony ที่แพงที่สุดนะครับเท่าที่ผมเคยซื้อมาก็ต้องบอกว่ามันเป็นกล้อง Sony ที่แพงสำหรับผมนะครับแต่ถามว่าเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่มันได้มาก็ ถือว่าค่อนข้างจะโอเคครับ ด้วยการที่เราเปรียบเทียบกับ R6 เนาะประสิทธิภาพใกล้เคียงกันราคาก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับก็แล้วแต่ว่าคุณนะครับจะไปใช้ในอันไหนเนาะแล้วก็จริงๆต้องบอกว่านอกจาก R6 ครับที่เป็นคู่แข่งแบบชัดเจนเลยครับก็คือเจ้าตัว Lumix S5 นะครับตัวนั้นก็ดีมากๆ แล้วก็ราคาตัว body นะครับอยู่ที่ 59,990 บาทเท่านั้นครับแต่ข้อเสียนะครับก็คืออาจจะมีเลนส์ที่ไม่ได้หลากหลายนะครับเท่า Sony ครับก็สามารถไปลองเปรียบเทียบกันดูได้ครับทั้ง A7 Mark IV นะครับ EOS R6 นะครับรวมไปถึงนะครับเจ้าตัว Lumix S5 ครับมาสรุปนะครับของเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ตัวนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นกล้องที่ค่อนข้างจะครบครันนะครับไม่ว่าจะภาพนิ่งนะครับวิดีโอมันเป็นกล้องที่ต้องบอกว่าสามารถทำได้แบบแทบทุกอย่างเลยนะครับแม้ว่ามันจะไม่สุดเนาะภาพนิ่งก็ดีครับ 33 ล้านพิกเซลนะครับให้ Color Science ที่ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะครับยิ่งเมื่อเทียบกับ A73 นะครับต้องบอกเลยว่าดีกว่าเดิมมากๆครับ ส่วนด้านวิดีโอนะครับ คุณก็สามารถถ่ายวิดีโอ 4K 60 ได้นะครับ เป็น slow motion 120 fps ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ถามว่าถ้าเทียบกับ A7S มันทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็สิ่งที่มันทำไม่ได้นะครับก็คือ 4K 120 แล้วก็ตัว all output ที่เป็นวิดีโอก็ไม่สามารถทำได้ครับ แต่ถามว่าด้วยราคานี้นะครับ overall ผมมองว่ามันก็ถือว่าเป็นกล้องที่คุ้มค่านะครับ ถ้าคุณจะซื้อกล้องตัวเนี้ยมีงบเท่าเนี้ยตัวเนี้ยค่อนข้างจะจบ แต่ถ้าคุณมีงบไม่พอนะครับ ผมมองว่า A7C หรือ A73 ก็ยังเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างจะดีอยู่ครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วย ส่วนวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ